สวัสดีทุกท่านนะครับผม Isuzu ดีแมค เอ็กซ์-ซีรี่ ครับผมบอกเลยว่าหายาก วันนี้มีมาให้ครบทุกสีครับผม ชอบสีขาวเอาสีขาว ชอบสีดำเอาสีดำ แต่งเต็มจัดทรงลงแม็กใบพัดอย่างสวยครับผม เครื่อง สองพันห้า รถปีพศ สองพันสิบสาม ครับผม ใครสนใจนะครับผม ลดกระหน่ำครับ ราคานี้ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับผม X Series นะครับผม Isuzu ดีแมค เอ็กซ์-ซีรี่ หายากๆเลยครับผม ดาวเพียง ยี่สิบเอ็ด บาทครับผม ค่างวด ห้าพันเจ็ดร้อย บาท เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวด ส่งเท่ากันทุกงวดตลอดทั้งสัญญาครับผม ทำสัญญาออนไลน์ได้ทั่วประเทศครับผม ส่งรถฟรีถึงบ้าน รับประกันรถหลังการขายครับผม มีให้เลือกครบทุกสีครับผม สีดำและสีขาว เป็นรุ่นหายากครับผม รุ่น Limited เลยครับ X Series ใครสนใจทักหาเราได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม หก สอง เก้า หนึ่ง แปด เก้า สวัสดีครับ